สำนักงานสหกรณ์จังหวัดหนองคาย ตั้งอยู่เลขที่ 43 หมู่ 9 ตำบลโพชัย อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย มีบุคลากรรวมทั้งสิ้น 46 คน บริหารหน่วยงานโดย นางวริดา อมาตย์ทัศน์ สหกรณ์จังหวัดหนองคาย
สำนักงานสหกรณ์จังหวัดหนองคาย เป็นหน่วยงานส่วนภูมิภาค สังกัดกรมส่งเสริมสหกรณ์ มีบทบาทหน้าที่ในการกำกับ ดูแล ตรวจสอบ แนะนำส่งเสริม และพัฒนาการดำเนินงานของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ให้มีความเข้มแข็ง เป็นศูนย์กลางการให้บริการ เป็นที่พึ่งพาแก่มวลสมาชิก ภายใต้สถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง Next Normal
จังหวัดหนองคาย มีสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรในการกำกับดูแล 85 แห่ง ในพื้นที่ 9 อำเภอ แยกเป็นสหกรณ์ภาคการเกษตร 49 แห่ง สหกรณ์นอกภาคการเกษตร 13 แห่ง และกลุ่มเกษตรกร 23 แห่ง มีสมาชิกรวมกว่า 86,000 คน ส่วนใหญ่เป็นสมาชิกของสหกรณ์ภาคการเกษตร คิดเป็นร้อยละ 77 ของสมาชิกทั้งหมดและสมาชิกมีส่วนร่วมร้อยละ 73 ในการดำเนินธุรกิจ 5 ด้าน ประกอบด้วยธุรกิจสินเชื่อ ธุรกิจเงินรับฝาก ธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่าย ธุรกิจรวบรวมแปรรูปผลิตผลทางการเกษตร และธุรกิจบริการ สามารถสร้างเม็ดเงินปริมาณธุรกิจในระบบเศรษฐกิจโดยรวมกว่า 11,000 ล้านบาท ด้วยทุนดำเนินงาน 16,942 ล้านบาท เป็นทุนดำเนินงานของสหกรณ์ภาคการเกษตรจำนวน 1,419 ล้านบาท และเป็นทุนของสหกรณ์นอกภาคการเกษตรจำนวน 15,523 ล้านบาท ร้อยละ 91 เป็นทุนของสหกรณ์นอกภาคการเกษตร การพัฒนาด้านความสามารถในการแข่งขันให้มีความเข้มแข็งตามศักยภาพ ในการกำกับดูแลตรวจสอบ และคุ้มครองระบบสหกรณ์ผลสำเร็จจากการเข้าตรวจสอบกิจการและฐานะทางการเงินของสหกรณ์จำนวน 62 แห่ง ไม่พบการทุจริตและข้อบกพร่องทางการเงินและบัญชี ส่วนสหกรณ์ที่พบข้อบกพร่องทางการเงินและบัญชี ก็ได้รับการแก้ไขแล้ว 1 แห่ง จากการติดตามของคณะทำงานระดับจังหวัด แก้ไขปัญหาการดำเนินงานของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรที่มีข้อบกพร่องจกบ.โครงการพัฒนาศักยภาพการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร และธุรกิจชุมชนให้เข้าสู่ระบบการผลิตสินค้าเกษตรแปรรูป เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม ผลิตผลทางการเกษตรประเภทข้าว ให้กับสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกส.หนองคายจำกัด อีกทั้งสหกรณ์ยังเข้าร่วมโครงการส่งเสริมเกษตรแปลงใหญ่ เป็นการสนับสนุนด้านการตลาดแปลงใหญ่อ้อยโรงงาน ตำบลหนองนาง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ในการรวบรวมผลผลิตอ้อยจากสมาชิกจำนวน 27 ตัน มูลค่ากว่า 34 ล้านบาท และยังขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมการดำเนินธุรกิจร้านค้าในรูปแบบซุปเปอร์มาร์เก็ตในสหกรณ์ โดยร้านสหกรณ์สวัสดิการรพลท่าบ่อจำกัด เกิดการเชื่อมโยงเครือข่ายสหกรณ์ในจังหวัดหนองคาย ส่งผลให้สมาชิกสหกรณ์มีรายได้เพิ่มขึ้นร้อยละ 33 ของยอดจำหน่าย และส่งเสริมการเข้าถึงแหล่งเงินทุน เงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์จำนวน 26 แห่ง สนับสนุนเงินกองทุนกว่า 35.68 ล้านบาท และเงินกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรปลอดดอกเบี้ย ภายใต้โครงการสนับสนุนเงินทุนเพื่อสร้างระบบน้ำในไร่นาของสมาชิกสถาบันเกษตรกรระยะที่ 2 จำนวน 193 ราย จาก 11 สถาบัน การพัฒนาด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม ภายใต้โครงการช่วยเหลือด้านหนี้สินสมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร และโครงการแก้ไขปัญหาหนี้ค้างชำระของสมาชิกสหกรณ์เป้าหมายสหกรณ์ระดับอำเภอจำนวน 6 แห่ง โดยสหกรณ์มีลูกหนี้ค้างชำระก่อนเข้าโครงการจำนวน 1,540 คน มูลหนี้รวม 156 ล้านบาท ซึ่งได้ร่วมกันแก้ไขปัญหาหนี้ค้างชำระ จากการประชุมจัดทำแผนเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารสินเชื่อของสหกรณ์และแผนการแก้ไขปัญหาหนี้ค้างชำระ ส่งผลให้สหกรณ์มีจำนวนลูกหนี้ค้างชำระลดลงเหลือ 989 คน มูลหนี้รวม 102 ล้านบาท หนี้ค้างลดลง 53 ล้านบาท โครงการพัฒนาทักษะในการประกอบอาชีพ เพื่อสร้างรายได้ให้แก่ลูกหลานกลับบ้านจำนวน 12 คน ในการสานต่ออาชีพการเกษตรผสมผสานตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยได้รับการติดตามตรวจเยี่ยมจากนางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในการลงพื้นที่ติดตามงานตามนโยบายของรัฐบาลในพื้นที่จังหวัดหนองคาย รวมถึงการขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และการส่งเสริมกิจกรรมสหกรณ์ในโรงเรียน ประกอบกับการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพภายใต้โครงการจัดที่ดินทำกิน ภายใต้นโยบายรัฐบาล คทช.โครงการส่งเสริมและพัฒนาระบบตลาดภายในสินค้าเกษตร ในการเชื่อมโยงเครือข่ายความร่วมมือกระจายสินค้าเกษตร เพื่อเพิ่มช่องทางการตลาดสินค้าเกษตร และยังได้ส่งเสริมคุณภาพชีวิต แก่บุคลากร ให้มีความสุขกับการทำงาน และมีความสุขกับการดำเนินชีวิต ภายใต้โครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงานทำให้เกิดความรัก ความสามัคคี ผ่านกิจกรรม 5 ส การปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณสำนักงาน การออกกำลังกาย และกิจกรรมผ้าไทยใส่บาตรริมโขง ตลอดจนใส่ใจในสุขภาพทางการเงิน ส่งเสริมการออม สร้างวินัยทางการเงิน เพื่อเตรียมความพร้อมสู่วัยเกษียณอย่างเป็นสุข ในการจัดทำโครงการฟินดี Be Better ภายใต้โครงการฟินดี Happy Life สนับสนุนโดยกรมส่งเสริมสหกรณ์ และการวิเคราะห์สภาพปัญหาและอุปสรรคของการแนะนำส่งเสริมในปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ส่งผลต่อการกำหนดแผนพัฒนาสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรในปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 และการสร้างการรับรู้แนวทางการปฏิบัติไปสู่สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร เพื่อกำหนดแผนดำเนินงานสู่การเป็นสถาบันเกษตรกรที่มีความเข้มแข็งระดับหนึ่งต่อไป We are Hope เราคือความหวังของเกษตรกร